สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกคนพี่วัวพี่ควายจะพามารู้จักกับเหล่าสัตว์น้ำนะ ว้าวสวัสดีเด็กๆสวัสดีจ้าเด็กๆเดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักสัตว์น้ำนะไปเริ่มกันเลย ตูมว้าวตัวแรกนะจ๊ะ นี่เลยตัวแรก octopus นี่ ปลาหมึกนะคะ อันนี้อะไรเนี่ยวู้ นี่ lobster lobster กุ้ง lobster นี่เอง ฮู้ อะไรสีแดงๆใต้น้ำนะพี่วัว ดำไปจับมาเลย โอ้โอ๊ยโอ๊ย ได้มาแล้ว เจ้านี่ก็คือปลาดาวโอ้โห เดี๋ยวต่อไป เอ้า ปลากระเบนนี่นะ ว้าวเราปลากระเบนขี่หลังวัวควายบัวไปเลย ต่อไปก็เป็น ปู รีจับปูต้องจับอย่างนี้นะ ต้องจับปู ปลากระเบนขึ้นมาด้วย จับปู เฮ้ อันนี้เป็น ม้าน้ำนี่ม้าน้ำนะคะเด็กๆนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ นี่มาถึงนี่โอ้โห ว้าว ปลาฉลามสีน้ำเงินกระโดดลงน้ำ นี่ตัวสุดท้ายของเรา ปลาฉลาม โอ้โห กระโดดลงน้ำ โอ้ย โดนค่ะนะพวกเจ้า นี่ ไปก่อนแล้วนะพี่ควายไม่กล้าลงน้ำหรอก บ๊ายบาย โอ้ ว้าว